ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan ติดตามพวกเราได้โดยตรงทางช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook tanudan และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีอแมนดา
คอนเนอร์ อยากเจออยู่พอดี ไปเดินเล่นกันหน่อยไหม พวกบกพร่องดูเหมือนจะเป็นคดีที่น่าสนใจ น่าละอายใจที่เธอจับพวกนั้นไม่ได้
ผมไม่มีข้อแก้ตัว ผมควรทำได้ดีกว่านี้
แล้วเธอได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ผมเจอบันทึกของมัน แต่มันถูกใส่รหัส การถอดรหัสอาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์
อะไรอีก
บนผนังอพาร์ตเมนต์เต็มไปด้วยภาพวาดเขาวงกตและสัญลักษณ์อื่นๆ เหมือนกับพวกดีเวียนคนอื่นๆที่มักหมกมุ่นอยู่กับ RA9
เธอใกล้ที่จะจับพวกมันได้เข้าไปเรื่อยๆ แล้วความสัมพันธ์ของเธอกับผู้หมวดล่ะ
เหมือนเขาจะรู้สึกดีที่ผมช่วยเขาเอาไว้บนดาดฟ้า ถึงจะไม่ได้พูดแต่ก็แสดงออกในแบบของเขา
เรามีเวลาไม่มาก พวกบกพร่องเริ่มมีมากขึ้น มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าสื่อจะพบมันเข้าเมื่อไหร่ เราต้องหยุดมัน ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ผมจะไขคดีนี้ให้ได้อแมนดา ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง
มีคดีใหม่เพิ่งเข้ามา ไปหาแอนเดอร์สันแล้วสืบมันซะ
คุณถึงที่หมายแล้ว ขอบคุณที่เดินทางร่วมกับแท็กซี่ Detroit เราหวังว่าจะได้พบคุณอีกโอกาสหน้า
ตามหาร้อยโทแอนเดอร์สัน ผู้หมวดแอนเดอร์สัน มีใครอยู่ไหม แฮงค์หมดสติ ผู้หมวดแอนเดอร์สัน ใจเย็น ซูโม่ ฉันมาดี <laughs> เห็นไหม ฉันรู้ชื่อแก ฉันมาช่วยเจ้าของแก ตรวจอาการแฮงค์ เหล้าแบล็กแลม ปืนลูกโม่ หัวใจเต้นเบาไม่มีโรคร้าย คราบแอลกอฮอล์ คาดว่าได้รับแอลกอฮอล์อย่างหนักผู้หมวด ตื่นได้แล้วผู้หมวด ผมเองคอนเนอร์ ผมจะปลุกคุณเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง
เฮ้ยปล่อยฉันไอ้แอนดรอยบ้าเนี่ย
ผมขอเตือนว่านี่อาจจะทำให้คุณไม่พอใจ
ออกไปจากบ้านฉันซะ
ผมขอโทษผู้หมวดแต่ว่าผมต้องการคุณ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความร่วมมือ
เฮ้ยออกไปจากที่นี่นะเว้ย
พาแฮงค์ไปห้องน้ำ
ซูโม่กัดมันดีมากกัดมัน เวนฉันคิดว่าฉันกำลังจะป่วย เอ้ยปล่อยฉันไอ้บ้าเอ้ยฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เอ้ย แกจะทำบ้าอะไรเนี่ย เอ้ย ฉันไม่อยากอาบน้ำขอบคุณ
ขอโทษครับผู้หมวด นี่ก็เพื่อตัวคุณเอง
ปิดบัญชี ปิดมันเร็ว แกมาทำบ้าอะไรที่นี่
มีรายงานฆาตกรรมเมื่อ 43 นาทีที่แล้ว ผมไม่เจอคุณที่จิมมี่บาร์ก็เลยมาดูว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
พระเจ้าฉันต้องเป็นตำรวจคนเดียวบนโลก ที่ถูกแอนดรอยด์บ้าๆของตัวเองจู่โจมในบ้านตัวเอง ปล่อยฉันไว้คนเดียวไม่ได้หรือไง
คุณกำลังใช้อารมณ์ส่วนตัว คุณควรจะคิดอย่างมืออาชีพว่าใครช่วยคุณได้
ช่างแม่งได้ยินไหมออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ผมรับทราบแล้ว ที่จริงมันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ ก็แค่พบศพผู้ชายในสถานบริการกลางเมือง สงสัยพวกเขาต้องไขคดีโดยไม่มีเรา
รู้ไหมมันจะดีมากถ้าแกปล่อยฉันให้หายใจสักพัก เสื้อของฉันอยู่ในห้องนอน
ผมจะไปเอามาให้ คุณอยากใส่อะไร
หยิบมาเหอะ
คุณไหวไหมผู้หมวด
เออ สุดยอดเลยแค่ ขอเวลาฉัน5 นาทีโอเค
ได้ รอแฮงค์เรียนรู้เกี่ยวกับแฮงค์
รัฐมนตรีวอร์เรนได้ประกาศเตือนทางรัสเซียต่อสภาในวันนี้ โดยขอให้ทางการทหารรัสเซียถอนกำลังจากแถบขั้วโลกในทันที ทางเครมลินยังไม่มีการโต้ตอบ แต่นี่เป็นความขัดแย้งครั้งใหม่ที่เห็นได้อย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกล่าวว่า ขณะนี้สงครามโลกครั้งที่ 3กำลังใกล้เข้ามาทุกที พบกันใหม่ในข่าวต้นชั่วโมง
ออทัมบลูวงดนตรีโซลของ Detroit แฮงค์ชอบเพลงแจ๊ส คุณเอาปืนออกมาทำอะไร
รัสเซียนรูเล็ต อยากรู้ว่าฉันจะอยู่ได้แค่ไหน มันต้องไม่พังก่อนฉันจะหาเจอ
คุณโชคดีมาก อีกนัดเดียวคุณตายแน่ แอนเดอร์สันโคเสียชีวิต แฮงค์สูญเสียลูกชาย
ทำตัวดีๆซูโม่ฉันไปไม่นานหรอก
6 พฤศจิกายน 2038 2 ทุ่ม 1 นาที
ไอ้นี่มันบ้าชัดๆ ถ้าถูกจับได้เราตายแน่ แล้วยังไงต่อ
เราต้องตามหาโกดังไซเบอร์ไลฟ์ที่นั่นมีทั้งอะไหล่และเลือดสีฟ้า
ตามฉันมา
อย่าให้พวกมันเห็นเรา
ระวัง
ทีนี้เอายังไงต่อ
ฉันจะไปหาทางอื่น โกดังอยู่ข้างหน้าเราเกือบถึงแล้ว
โกดังของไซเบอร์ไลฟ์ พวกเขามีทุกอย่างที่เราต้องการ
ก่อนอื่นเราต้องจัดการโดรนนั่น
ฉันจัดการเอง
นายโอเคไหม
โอเคฉันไม่เป็นไร
แจ๋วมากมาคัส
รีบเปิดกล่องและหยิบของใส่กระเป๋าหยิบทุกอย่างมาให้มากที่สุด
คุณบุกรุกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต พวกคุณทำให้ระบบเตือนภัยเป็นระดับ2ผมจะแจ้งรปภ.
จอห์น ไอ้เครื่องจักรเซงกระบวยหายไปไหนอีกวะ จอห์น
ฉันต้องให้นายช่วย
จอห์น อยู่นี่เอง แกทำบ้าอะไรอยู่วะ
ผมแค่เดินสำรวจพื้นที่ ทุกอย่างปกติดี
ดี ฉันจะกลับไปที่ห้องควบคุม เปียกหมดแล้ว เอาโดรนไปซ่อมแล้วก็เขียนรายงานด้วย
ครับผม
รีบทำให้เสร็จแล้วไปจากที่นี่กัน หาเลือดสีฟ้ามาอีก เรายังมีไม่พอ
ทำไมพวกนายไม่เป็นเหมือนกับเรา ไม่อยากเป็นอิสระงั้นเหรอ มากับเราสิ
เราขนไปได้แค่นี้ไปเถอะ
พาผมไปด้วย
เขาอยู่ข้างพวกมัน เชื่อใจไม่ได้
เขาเสี่ยงช่วยเรา เราทิ้งเขาไว้ไม่ได้
เราพาไปด้วยไม่ได้ อันตรายเกินไป
เขาจะไปกับเรา
ผมรู้ว่าคุณจะหาอะไรได้ที่ไหน
หมายความว่าไง
รถบรรทุก มีชิ้นส่วนชีวภาพอยู่เต็มคัน มันไม่ใช้คนขับแต่สามารถบังคับด้วยมือได้ถ้ามีกุญแจ
แล้วกุญแจนั่นอยู่ไหน
ข้างล่างนั่นในห้องควบคุม มียามอยู่2 คน ต้องเข้าไปเอากุญแจโดยไม่ให้มีใครเห็น
นี่มันฆ่าตัวตายนะมาคัส กระเป๋าเราเต็มแล้วเราได้สิ่งที่ต้องการ กลับเธอะก่อนจะมีใครเห็น
รถนั่นมีอะไหล่เพียบเพียงพอสำหรับเราทุกคนน่ะ เราปล่อยไปไม่ได้นะ
แต่ถ้าเราถูกฆ่าคนของเราก็จะไม่ได้อะไรเลย เราไม่ควรทำอย่างนี้มันเสี่ยงไป
รออยู่นี่ ถ้าฉันไม่กลับมาภายใน10 นาทีก็ไปกันเลย
มาคัส
งั้นฉันไปด้วย
ไม่ ฉันจะไปคนเดียว มันไม่คุ้มพอที่จะต้องเอาสองชีวิตเข้าไปเสี่ยง
ไอหมาบ้าเอ้ย จะเห่าอะไรนักหนาวะ
เพราะอากาศละมั้งพวกมันไม่ชอบพายุ
นั่นสิฉันวางแผนจะพาลูกๆไปตั้งแคมป์อาทิตย์นี้หวังไว้เยอะด้วย
ไม่จะอยู่ในโซน4ใช่ไหม
เหมือนจ่านะ เขาน่าจะทำเสร็จแล้วมั้ง
อยู่ในนี้ดีกว่าเยอะไม่ต้องเอาไปตากฝน เวนเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ไฟข้างนอกยังติดอยู่ คงจะเป็นที่ฟิวส์
ฉันเก็บไฟฉายไว้แถวนี้ นี่ไง
ฟิวส์อยู่ตรงนั้น
ฉันไม่รู้เรื่องไฟฟ้าสักนิดเลย นี่ฉันไม่ได้ถูกจ้างมาซ่อมฟิวส์นะ
แค่สับสวิตช์เองถ้าไม่ติดก็โทรเรียกช่างมา นี่มันอะไรวะเนี่ย
ได้มาไหม เยี่ยม
มาเร็ว ขึ้นรถ
เต็มรถเลย เราขโมยมาทั้งคัน มีชิ้นส่วนชีวภาพสำหรับทุกคนเลย
เราคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีมาคัส
ที่ฉันมาที่เจริโก้ก็เพราะว่าที่นี่แอนดรอยมีอิสระ อิสระที่จะหลบอยู่ในเงามืดหวังว่าจะไม่มีใครมาพบ อิสระที่ได้ตายอย่างเงียบๆรอการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันมาถึง ฉันไม่อยากมีอิสระแบบนั้น และฉันจะไม่ขอใครเพื่อที่จะยิ้ม เพื่อจะรักหรือยืนหยัด ไม่รู้พวกนายเป็นยังไงแต่มันมีบางสิ่งในตัวฉันบอกกับฉันให้รู้ ว่าฉันเป็นมากกว่าสิ่งที่เขาพูด ฉันมีชีวิต และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งมันไปอีกแล้ว วันเวลาแห่งการเป็นทาสสิ้นสุดลงแล้ว อะไรที่มนุษย์ไม่อยากฟังพวกเราจะพูด อะไรที่พวกเขาไม่อยากจะให้เราจะเอามา เราคือผู้คน เรามีชีวิต เรามีอิสระ
Detroit Become Human จักรกลหัวใจมนุษย์ ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan ถ้าชอบเกมนี้อย่าลืมอุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์เพื่อสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยนะครับ